นี่เธอ มาทำงานนะไม่ได้มาเดินตลาด ใครใช้เธอใส่รองเท้าแตะมา ฉันจะหักค่าแรงเธอหนึ่งวัน นายนี่ก็เหมือนกันนะเสื้อเนี่ยใส่ให้มันเรียบร้อยไม่เป็นเหรอ เพิ่งเรียนจบมาใช่ไหม นายก็เหมือนกัน ฉันจะหักค่าแรงนายหนึ่งวัน ทำไม ไม่พอใจเหรอ มาทำงานวันแรกเนี่ยก็มีปัญหากันแล้วเหรอ อ้าว เธอมาสายนี่ ฉันจะหักค่าแรงเธอสองแรง
อ้าว บริษัทเริ่มงานแปดโมงครึ่งไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ แต่ฉันให้มาถึงบริษัทแปดโมงนี่คือกฎของฉัน ทำไม ไม่พอใจ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยตอนนี้เธอก็ออกมาก่อนเลย ห้าร้อย
หัวหน้าคะ เฮนเพิ่งมาทำงานวันแรกยังไม่ค่อยรู้กฎของเรา หัวหน้าอย่าถือสาเลยนะคะ
และถ้าฉันไม่จ่าย คุณจะทำไม
ได้ เดี๋ยวเธอก็รู้เองแหละ ไปแยกย้ายกันไปทำงานได้ละ
เธอไม่น่าไปขัดคำสั่งหัวหน้าเลยอะ หลังจากเนี้ยเขาต้องหาวิธีแกล้งเธอแน่เลย
เมื่อกี้เธอยังช่วยฉันแก้ตัวอยู่เลย ขอบใจนะดาว
เธอเพิ่งมาใหม่อะ ถ้าไม่รู้เรื่องอะไรอะถามฉันได้เลยนะ
อืม
ฉันว่าเราไปทำงานกันเถอะ เดี๋ยวยายนั่นอะจะออกมาด่าอีกแล้ว
จ้ะไป โอเคใช่ไหม
นี่ยายเด็กใหม่ เรียกแกนั่นแหละ ก่อนเลิกงานเนี่ย ไปล้างห้องน้ำด้วยนะจ๊ะ
อ้าว ที่บริษัทก็มีแม่บ้านไม่ใช่เหรอคะ ทำไมฉันต้องไปด้วย
ฉันเนี่ยเป็นผู้จัดการที่นี่ ถ้าฉันอยากให้เธอล้างเธอก็ต้องล้าง ถ้าแกไม่ล้างแล้วก็ พรุ่งนี้เนี่ยไม่ต้องมาบริษัทแล้วนะ
หัวหน้าคะ หนูไปล้างให้ก็ได้ค่ะ
ใครบอกให้แกไปนั่งลง สารแหน่
ดาว ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันไปเอง
เอารายงานประจำปีนี้ไปทำให้เสร็จก่อนเลิกงาน พรุ่งนี้เนี่ยท่านประธานเขาจะมาตรวจ
แต่นี่มันเหลือเวลาแค่สองชั่วโมงเองนะคะ จะทำยังไงให้เสร็จ
ไม่รู้สิ นั่นมันก็เรื่องของเธอ ถ้าทำไม่ได้เนี่ย ก็ใส่หัวออกไปจากบริษัทนี้ซะนะ
ไม่เป็นไรนะเฮน เดี๋ยวฉันช่วยแกเอง
อะไรนะ แกบอกว่าแกจะช่วยมันเหรอ ได้ ถ้างั้นเนี่ยก็เอางานทั้งหมดนี้ไปทำด้วยแล้วกัน ก่อนเลิกงานถ้าทำไม่เสร็จเนี่ย ก็ใส่หัวออกไปทั้งคู่เลยนะไป สารแหน่ดีนะ
แบบนี้มันแกล้งกันชัดๆเลย ใครใช้ให้เราเป็นลูกน้องอะเนาะ ไปทำงานดีกว่าแก
เดี๋ยวฉันช่วยอีกคนนะ
อืม
ร้อยโอ้ยเสร็จสักที เรารีบเอาไปให้ผู้จัดการดูเถอะ
อืม
พวกเธอสองคน พรุ่งนี้ไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ
ทำไมล่ะคะ รายงานพวกเราก็ทำเสร็จแล้ว
ใช่ พวกเธอทำเสร็จ แต่ว่ามันช้าไป สองนาที ฉันบอกพวกเธอว่ายังไง ให้เสร็จก่อนเลิกงาน แต่เนี่ย มันเลยเวลามาแล้ว
นี่มันจะเกินไปหรือเปล่าคะ
ทำไม ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ ฉันจะสั่งให้ใครทำอะไร หรือว่าฉันจะทำอะไรเนี่ยก็ได้
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะ เจ็บฉันมีแม่ที่ป่วยแล้วก็ต้องดูแลอยู่อะค่ะ ขอร้องอะค่ะผู้จัดการ
ได้ คุณไม่ชอบฉันไม่ใช่เหรอ ฉันออกเอง ดาวเขาไม่ได้ทำอะไรผิด คุณไม่จำเป็นต้องไล่เขาออก
สมน้ำหน้า อยากจะมาลองดีกับฉันดีนัก มองทำไม อยากโดนไล่ออกอีกคนเหรอ ท่านประธานคะ นี่เป็นรายงานประจำปีของบริษัทค่ะ ปีนี้ยอดขายไม่ค่อยดี ท่านประธานก็น่าจะรู้ดีนะคะ ว่าปีนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีนะคะ ยอดขายก็เลย
ท่านประธานคะ รายงานเนี้ยเขาไม่ได้ทำเลยคะ
อะไรเนี่ย ถ้าแกบอกว่าฉันไม่ได้ทำ แกจะบอกว่าแกทำเหรอ
เธอแน่ใจนะ ว่าเธอเป็นคนทำเอง
นี่แก
ทำไม ผิดหวังเหรอ ดาว ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ฉันจะให้เธอมาทำตำแหน่งผู้จัดการบริษัทนี้
ไม่ได้นะคะ ฉันทำเพื่อบริษัทนี้มาตั้งเท่าไหร่
ใช่ เธอทำเพื่อบริษัทนี้มามาก มากจริงๆ ฉันก็เลยอยากให้เธอได้พัก พักแบบยาวๆเลยไง ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เธอไม่ต้องมาทำงานที่บริษัทนี้อีก
ไม่ได้นะคะ
ทำไม ทำไมจะไม่ได้ เพราะว่าฉันเป็นประธาน ฉันใหญ่ที่สุดในบริษัทนี้
ท่านประธานคะ ตำแหน่งนี้หนูรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมล่ะดาว
หนูกลัวว่าหนูจะทำได้ไม่ดี
ฉันว่าเธอทำได้แน่ และทำได้ดีกว่าใครแน่นอน เพราะฉันเห็นถึงความสามารถของเธอแล้วไง